ไป ไปเห็นเจ๊ดอกไม้ตอนแรกนี่อยู่วัด
วัดป่าหนองบัวรอง
วัดป่าหนองบัวรองเนาะ
เข้ากันเลยแหล้ว
เออเราก็ไปจับปิงปองจับแยงอยู่หั่นเนาะตัวเลขก็
เก้าศูนย์เด้รอบแรก <chuckles>
นั่นแล้วเจออยู่หั่นเลยก็ถือว่าเที่ยวนี้ตัวจับตัวเลขเสี่ยงทายนี่ก็หนึ่งห้าสองนี่ก็ถือว่า มือเราแม่นนะ
งวดก่อน
<laughs> คนมีเส้น
งวดก่อนก็แม่นจ้าห้าเก้าสาม
อ่า
งวดก่อนก็แม่นจ้าห้าเก้าสาม
อ่า
แต่ว่าบ่ได้บอก
อืม
มัน มันคาแต่เลขธูปยาพ่อปู่
อืมไปมักเลขธูปหลายกว่า
จ้า เลยบ่เอา บ่ลง
อืม ครับก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ครับก็บ่เป็นหยังงวดนี้ให้แล้วนี่ทั้งเลขธูปทั้งเลขเสี่ยงทายนะครับทั้งเลขมักพร้อม
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ดอกไม้เนาะ
จ้า
มาตามงวดนี้ฝันบ่หรือว่ามีตัวเลขอย่างอื่นอย่างใดบ่อืม
งวดนี้ฝัน จุดธูปแล้วไปฝันแต่ว่าขึ้นไปอยู่ภูเขาอย่างสูงสูงเลยจ้ะ เท่านั้นล่ะ
อืมจุดธูปเลขเลขจุดธูปไปจุดอยู่ไสครับ
จุดอยู่ศาลตายายของเจ้าของนี่ล่ะจ้ะศาลเจ้าที่
โอ้จุดจุดอยู่ศาลหม้องนี้เนาะ
จ้ะ
หน้าบ้านนี่เพราะว่าเพิ่นเคยให้คือกันเนาะ
จ้ะ
อืมให้ถามเรื่องไอ้อิหยังก็ที่เพิ่นไปจุดอยู่อั่นบ้านกอกแหมอันที่ว่าเพิ่นไปจุดเข้าติดกันสามงวดตอนนั้นแหม
เพิ่นจุดแล้วบัดนี้ อั่น ในธูปขาวว่างเปล่าบ่มีหยังเพิ่นเลยเซาเซาแล้วค่ะ
อืม โอ้เพิ่นบ่ไปจุดอีกแล้วเนาะ
เพิ่นบ่ไปจุดแล้ว
งวดงวดหลังสุดนี่เพิ่นไปจุดธูปบ่มีเลข
บ่มีเลข
ธูปบ่มีเลขเพิ่นก็เลยบ่ไปอีก
จ้า เลยบ่จุด
โอ้อยากให้เพิ่นไปอีกเนาะ <laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งค่อยสิถามเพิ่นอีก
อืม เอาก็ เอฟ ซี ถามมาหลายว่าเพิ่นไปจุดอีกบ่นะก็เลยถามถามให้ เอฟ ซีเนาะ
บ่ทันถามน้องเขาอีกจ้ะเดี๋ยวค่อยสิถามให้
อืมครับ ครับเอางวดนี้ก็เอาของเจ๊ดอกไม้นะครับ เป็นตัวเลขว่าจุดอยู่หน้าศาลนี่หน้าหน้าบ้านนี่ได้ได้ตัวใดครับ
ได้สามเก้าสองจ้ะ
สามเก้าสองธูปก็สิแตกไปแล้วเนาะ
ธูปธูปพังแล้วจุดแต่วันพระ
อ๋อ แตกไปแล้วเอาเห็นว่าไปไปวัดไสก็ไปอิหยังก็
ไปส่งลูกชายไปเรียนจ้ะ เลย
อืม
ไปวัดวังน้ำเย็น วัดป่าวังน้ำเย็น สารคาม
โอ้ วัดป่าวังน้ำเย็นสารคามอันนี้ธูปหน้าบ้านเนาะ
จ้ะ
ได้ตัวใดก็ครับ
สามเก้าสอง
เอาเขียนเขียนเอาให้พี่น้องไปตัดเอามาแบบเฝ้าๆมื้อนี้
มาแบบจับจูดเลย
สามเก้าสองเนาะเลขธูป
จ้ะ
บัดนี้ที่ว่าไปไปวัดไอ้วัง
วัดป่าวังน้ำเย็น
วัดป่าวังน้ำเย็นเอา
จังหวัดมหาสารคามจ้ะ
เอา มีอยู่บ่
มีจ้ะ
วังน้ำ
ใหญ่บักใหญ่เลยล่ะวัดป่าวังน้ำเย็น
อืม ว่าแต่มีแต่วัดทางอั่นจังหวัดหยังก็ฉะเชิงเทราบ่มีหยัง
ย่างบ่ทั่วดอกหม้องนั้น
อ๋อ
คนหลายคัก
เป็นวัดใหญ่ติ
จ้า
อืม
เลยไป อั่น จุดธูปขอล้วงลูกปิงปองนำเพิ่นอยู่ในไหนั่นล่ะจ้ะ
ครับ
เลยได้หนึ่งห้าสองจ้า
อันอันนี้ล้วงไหแม่นบ่ครับ
แม่นจ้า
ล้วงไหเขียนจั่งใดเนาะบาดนี้ เขียนว่าเลขเสี่ยงทายเนาะ
จ้า
เสี่ยงทายอยู่ เสี่ยงทายเอาเขียนหนังสือบ่ถูกแล้วเด้อบาด
<laughs> ฟ้าวหลาย
<laughs> ฟ้าวหลายเสี่ยงทายอยู่วัด
วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม
วัด ครับ ได้ตัวใดครับ จับลูกปิงปอง
หนึ่งห้าสองจ้ะ ได้มาใบหนึ่ง
หนึ่งโอ้ซื้อมาแล้ว
จ้ะได้มาแต่พุ่นเลย
อืมครับเอาครับเออให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนี่ได้มาแล้วได้หนึ่งห้าสองได้ตรงๆเลยต้น
ลอตเตอรี่หลายคักแต่บัดได้ได้คนสุดท้ายแถวสุดท้าย
หนึ่ง หนึ่งห้าสองอันนี้ให้พี่น้องไปแยกเอาเด้อทั้งเลขธูปทั้งเลขเสี่ยงทายนี่มีมีฝันมีหยังอีกบ่ไอ้
คนสุดท้ายต่างหาก มีแต่หลานสาวฝันล่ะจ้ะสองสองเทื่อแล้วฝันว่ามีคนมาเต็มบ้าน
อ๋อ อืม อืมฝันสองเที่ยแล้ว
แม่นแถมตัวท้ายสองแปดเนี่ยบ้านเลขที่เนี่ย
สองแปด
จ้า
อืม
มันฝันว่าคนมาหลายคักหลายแน่ค่ะรอบสองนี่ได้ฝันอีกแล้วนะ
ฝันแบบเก่าอีก
แม่นคนมาเต็มบ้าน
เอาบ้านเลขที่สองแปดบ่เขียนเขียนเพิ่มเลยเนาะ
สองแปดค่ะ แม่น
เอา
ของเบนก็เลขวิ่งเขาก็ฟันสองเด้
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวสิหาน้องเบนมา
<laughs> ตามน้องเบนอีกอยู่เทียนหนึ่ง
สองแปด <laughs> บอกเลขวิ่งเขียนวิ่ง
สองแปด เขียนได้ตัววิ่งเลยติเดี๋ยวเขียนไหมเอาเดี๋ยว
จ้ะ คุณหมอเดี๋ยวได้จ้ะคุณหมอแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่น้องที่ถ่าโดนโอ้เพิ่นมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเนาะเอาขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อขอเวลาแป๊บหนึ่ง
คุณหมอแล้วมาซื้อ <laughs>
อ่ะเลขเลขอันส่วนตัวเลขมักมีบ่งวดนี้
เลขมักส่วนตัวฉันซื้อไว้หนึ่งสองเก้าล่ะเลขตามเลขเลขตามของยาพ่อปู่
มักมักส่วนตัวนี่ โอ้ โอ้ตามเลขเก่า
จ้า
ตามเลขเก่างวดบ่หันเนาะ
หนึ่งสองเก้าซื้อไว้ซื้อไว้ล่ะ
หนึ่งสองเก้า
จ้า
อ่ะในในสามตัวนี่ก็ให้พี่น้องไปตัดเอาเนาะ
จ้า
อ่ะถือถือให้จักหน่อยครับอ่านี่เด้อครับพี่น้องตัวเลขนะครับ
พอดีป่ะจ้ะ
ได้ครับเจ๊ดอกไม้นะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตัวเลขก็เลขธูปนะครับอันนี้จุดอยู่หน้าบ้านนี่เป็นศาลตรงนี้เนาะนี่นี่แต่ก่อนเพิ่นก็ให้โชคเป็นประจำนะครับให้โชคอยู่เป็นประจำศาลตรงนี้เนาะหลังๆมาก็บ่ค่อยได้จุดเนาะ
จ้า
ครับก็เพิ่งมาจุดงวดนี้
เลี้ยงหลานยากหลาน
โอ้ยากหลานแล้วก็ตัวเลขเสี่ยงทายนะครับที่ไปไปส่งไปส่งลูกชายเนาะ
จ้า
อยู่มหาสารคาม
วัดป่าวังน้ำเย็น
วัดป่าวังน้ำเย็นจับปิงปองนะครับได้หนึ่งห้าสองส่วนเลขฝันหลานฝันอันนี้เลยเลยเขียนลงไปนำ
ฝันสองสองมื้อเรียงเลยมีแต่มาคนมาบ้านเต็มเลยนะจ้ะ
อืม ครับบ้านเลขที่ยี่สิบแปดเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเขียนสองแปดให้พี่น้อง
จ้ะ
ส่วนตัวเลขที่มักส่วนตัวก็คือหนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งสองเก้าอันนี้เจ๊ดอกไม้นะครับมักส่วนตัวหนึ่งสองเก้านะครับพี่น้องก็ไปตัดน้ำเนาะขึ้นบนลงล่างนะครับแต่สามตัวนี่สามเก้า สามสองเก้าสองสี่เนาะ หนึ่งห้าหนึ่งสองห้าสองจังสี่ก็ได้นะครับอ่ะ ครับ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเลยครับเด้อก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ดอกไม้นะครับ มาตามให้คือเก่านะครับอ่าคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นของน้องเบ้นนะครับ เป็นเลขสูตรของน้องเบ้นงวดบังหันเข่าวิ่งเก้าเนาะ
จ้ะ
เข่าวิ่งเก้าเต็มๆเลยเลขเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดจักเที่ย
งวดนี้หลายตัวถูกอยู่ดอกนะ
อืม <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตามให้อีกคลิปหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี ที่รอรับชมอยู่ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าตามน้องเบ้นให้หน่อยนะครับก็ มีเวลาแล้วก็มาตามให้นะครับสำหรับของเจ๊ดอกไม้มีตัวอื่นอีกบ่ครับ หรือว่าเอาซ้ำนี้พอ
บ่มีจ้ะ มักส่ำนี้ล่ะ
เอาซ้ำนี้มักซ้ำนี้
จ้ะ
แต่ก่อนนี่เลขเสี่ยงทายนี่ไป ไปเห็นเจ๊ดอกไม้ตอนแรกนี่ อยู่ วัด
วัดป่าหนองบัวล่อง
วัดป่าหนองบัวรองเนาะ
เข้ากันเลยแหล้ว
เออเราก็ไปจับปิงปองจับแยงอยู่หันเนาะตัวเลขก็
เก้าศูนย์เด้รอบแรก <chuckles>
นั่นแล้วเจออยู่หันเลยก็ถือว่าเที่ยวนี้ตัวจับตัวเลขเสี่ยงทายนี่ก็หนึ่งห้าสองนี่ก็ถือว่า มือเราแม่นนะ
งวดก่อน
<laughs> คนมีเส้น
งวดก่อนก็แม่นจ้ะห้าเก้าสาม
อ่า
แต่ว่าบ่ได้บอก
อืม
มัน มันคาแต่เลขธูป ยาพ่อปู่
อืม ไปมักเลขธูปหลายกว่า
จ้า เลยบ่เอา
อืม
บ่ลง
ครับก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ครับก็บ่เป็นหยังงวดนี้ ให้แล้วนี่ถึงเลขธูปถึงเลขเสี่ยงทายนะครับถึงเลขมักพร้อมแล้วก็เลขมีเลขฝันแถมมาหน่อยหนึงอ่าหลานฝันเนาะได้สองแปดนะครับ
จ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ๊ดอกไม้นะครับเพิ่นที่เฝ้า ไปขายก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า
<chuckles> คุณหมอรอกินก๋วยเตี๋ยว
เอ่อ คุณหมอลูกค้ามารออยู่แล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณเจ๊ดอกไม้ครับผมขอบคุณครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะหมาน
สวัสดีครับ
ๆเด้อจ้า